สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับ Super God Gene ตอนที่ สองพันหนึ่งร้อยสิบหก มีชื่อตอนว่ามีสิ่งมีชีวิตแบบนี้ด้วยเหรอ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขอบคุณยอด donate ทุกยอดเลยนะครับ ที่ donate มาให้ผมนะครับ มีคน donate ยอดหนึ่งบาทมาให้ผมด้วย หลายคนอาจจะมองว่ามันน้อยนะครับ แต่สำหรับผมนะมองว่ามันเป็นคุณค่าแล้วก็เป็นกำลังใจที่ดีในการทำคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ และขอขอบคุณยอด Subscribe ยอดไลค์ ยอดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ มาฟังความเดิมตอนที่แล้วกันนะครับ ฮานเซินก็ได้คู่ต่อสู้คนแรกนะครับ ก็คือข่านนั่นเองนะครับ ข่านกลับมาครั้งนี้ก็แข็งแกร่งขึ้นมากๆนะครับ แต่ว่าก็ดูเหมือนว่าจะแข็งแกร่งยังไม่เพียงพอนะครับ เมื่อฮานเซินงัดไม้ตายนั่นก็คือวิชาเหรียญออกมา มาติดตามกันนะครับว่าวิชาเหรียญน่ะจะแข็งแกร่งขนาดไหน เหรียญพุ่งเข้าไปติดกับหมัดที่กำลังถูกชกเข้ามา และในทันทีที่มันเข้าไปติด หมัดของคานก็ถูกกดลงไปในทะเล ราวกับว่ามันเพิ่งถูกภูเขาทั้งลูกหล่นทับ มันไม่ใช่แค่หมัดเท่านั้นที่ร่วงลงไปในทะเล ทั้งร่างกายของคานเริ่มจะจมลงไปสู่ทะเลเช่นกัน หานเซินเองก็ประหลาดใจ นี่เป็นครั้งแรกที่เขาใช้เหรียญฉบับปรับปรุง และผลลัพธ์ของมันก็เหนือความคาดหมายของเขา หานเซินนำวิชาเต่าและแรงกดดันของปราสาทนภาและวิชาผนึกมารมาปรับใช้กับวิชาเหรียญ เขาไม่สามารถใช้มันต่อหน้าคนอื่นได้ เนื่องจากกลัวว่าตัวตนของเขาจะถูกเปิดเผย ด้วยเหตุนั้นนี่จึงเป็นครั้งแรกที่เขาได้ใช้มันในการต่อสู้จริง ซึ่งมันเกินความคาดหมายของเขามากที่พลังของเหรียญมากพอที่จะกดร่างยักษ์ของคานจมลงสู่ทะเลได้ คานพยายามจะต้านน้ำหนักของเหรียญเอาไว้ แต่มันก็ไร้ประโยชน์ ปัง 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 เหรียญนั่นเป็นเหมือนกับภูเขาทั้งลูกที่ไปติดกับถุงมือของเขา แม้แต่พละกำลังอันมหาศาลของคานก็ไม่สามารถช่วยเขาจากการจมลงไปในน้ำได้ ตอนนี้หานเซินรู้สึกเสียใจที่ตัดสินใจใช้เทคนิคนั่นออกไป เขาต้องจบการต่อสู้นี้ให้เร็วที่สุด แต่ตอนนี้ข่านกำลังจมลงไปในทะเล ซึ่งพลังของเหรียญแค่จำกัดการเคลื่อนไหวของข่านเท่านั้น ไม่ได้ฆ่าเขา ดังนั้นถ้าหานเซินต้องการจะปิดชีวิตคู่ต่อสู้โดยสมบูรณ์ เขาก็ต้องลงไปในน้ำด้วย แต่ทว่าก่อนที่หานเซินจะตามข่านลงไปในน้ำ มันก็มีแสงสีขาวสว่างขึ้นมา หานเซินแปลกใจ นี่ฉันแค่ทำให้เขาจมลงไปในน้ำเท่านั้นเอง อย่างนั้นแล้วทำไมเขาถึงได้ตัดสินใจยอมแพ้เร็วแบบนั้น เดมอนคนอื่นๆที่ดูการต่อสู้อยู่ก็สับสนเช่นกัน พวกเขาไม่รู้ว่าทำไมข่านถึงยอมแพ้หลังจากที่ร่วงลงไปในทะเล หานเซินไม่รู้ตัวว่าจริงๆแล้วได้ทำอะไรกับข่าน ข่านแข็งแกร่งก็จริง แต่ร่างกายของเขาหนักอึ้ง ด้วยพลังของเหรียญ เขาจึงจมลงลึกลงไปในทะเลมากขึ้นเรื่อยๆ แต่มหาสมุทรภายในบัญชีสิ่งมีชีวิตจีโน่นั้นไร้ซึ่งก้นบึ้ง ข่านจมลงไปลึกอย่างน้อย สามหมื่น เมตร แต่มันก็ยังไม่มีแววว่าจะถึงก้นของมหาสมุทรในเร็วๆนี้ ยิ่งไปกว่านั้น ความดันของน้ำก็เริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนถึงขั้นที่ยากจะทนต่อไปได้ ข่านต้องการจะว่ายกลับขึ้นมา แต่หมัดของเขาหนักเกินไป นอกจากเขาจะยอมปล่อยถุงมือหนามสายฟ้าไป ไม่อย่างนั้น เขาก็จะจมลงไปพร้อมกับมัน แต่เหนือสิ่งอื่นใด ข่านรู้ว่าไม่สามารถเอาชนะได้ แต่ถ้าเขายอมปล่อยถุงมือหนามสายฟ้าไป เขาก็ไม่มีโอกาสเอาชนะคู่ต่อสู้ได้อย่างแน่นอน ซึ่งการสูญเสียอาวุธระดับราชัน เป็นอะไรที่เลวร้ายที่สุด ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจฉีกกระดาษเพื่อถอนตัวออกจากการแข่งขัน เขารู้ตัวว่าไม่มีโอกาสชนะ แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ทำให้เขารู้สึกหดหู่เป็นอย่างมาก เขาไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าตัวเองจะพ่ายแพ้ง่ายๆแบบนั้น หลังจากนั้นมิติรอบๆตัวของหานเซินก็เริ่มบิดเบือนอีกครั้ง และเขาก็ถูก teleport กลับไปที่ระบบไฟโลตัส หานเซินรีบเงยหน้าขึ้นไปมองบัญชีสิ่งมีชีวิตจีโน่ แต่การต่อสู้ของเสี่ยวฮวาก็จบไปเสียแล้ว เราช้าเกินไป หานเซินถอนหายใจ หลังจากนั้นเขาก็เข้าไปในอินเทอร์เน็ต ผู้คนมากมายกำลังพูดถึงการต่อสู้ของเสี่ยวฮวา ในตอนนั้นหานเซินรับรู้ว่าไม่ว่าเขาจะเร็วสักแค่ไหน เขาก็ไม่มีทางที่จะได้เห็นมัน เพราะการต่อสู้ของเสี่ยวฮวาดูเหมือนจะใช้เวลาเพียงแค่สามวินาทีเท่านั้น จากคำบรรยายถึงสิ่งที่เกิดขึ้น หานเซินได้รับรู้ว่าเซียวฮวาเป็นเด็กชายในชุดเกราะสีขาว ใบหน้าของเขาถูกปกปิดเอาไว้ด้วยชุดเกราะ แต่เมื่อดูจากคำบรรยายแล้ว เซียวฮวาคนนี้อายุพอๆกับลูกชายของเขาเช่นกัน หานเซินรู้สึกหดหู่ที่ไม่ได้เห็นมันด้วยตนเอง แต่หลังจากนั้นก็มีคนโทรเข้ามาหาเขา และเมื่อรับสาย เขาก็ได้ยินเสียงของสเตย์อัพเลด สเตย์อัพเลดพูดอย่างตื่นเต้น เจ้า เจ้าได้ดูการต่อสู้ของสิ่งมีชีวิตจีโน่ไหม เขาดูเหมือนกับเซียวฮวา ต้อง ต้องใช่ ต้องใช่แน่ๆ เขา เขาดูเหมือนลูกชายของเจ้าไม่มีผิดเลย เอิ่ม ฉันยุ่งอยู่เลยยังไม่ได้ดู หันเซินรู้สึกหดหู่ มันน่าเสียดาย การต่อสู้นั้นรวดเร็วมากๆ และข้าอยากจะเห็นมันมากกว่านี้ แต่เด็กคนนั้นเหมือนกับเสี่ยวฮวาจริงๆ มันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มาก ถ้านั่นเป็นเขา ตอนนี้สเตย์อัพเลดรู้สึกอยากจะตามหาเสี่ยวฮวายิ่งกว่าเดิม ถึงแม้หานเซินจะทำผลงานได้ดี แต่การต่อสู้ของเขาไม่ได้ดึงดูดความสนใจมากนัก นอกจากเผ่าเดมอนกับดราก้อนแล้ว น้อยคนนักที่จะมองดูการต่อสู้ของเขา เสี่ยวฮวาที่กำลังเป็นจุดสนใจของทุกคน ทุกคนทึ่งกับความสามารถของเขา ทั้งๆที่เขายังเป็นแค่ไวท์เขาคนหนึ่ง นอกจากนั้นและหลายคนยังพยายามจะยืนยันตัวตนที่แท้จริงของเสี่ยวฮวาผ่านการต่อสู้ เพื่อที่จะตัดสินว่าเขาเป็นคนจากเผ่าเซเครตจริงๆหรือเปล่า มันยังมีการต่อสู้อีกมากมายรอคอยอยู่ ซึ่งหานเซินก็พยายามจะจบการต่อสู้ให้เร็วที่สุด แต่ในทุกๆครั้ง เสี่ยวฮวาก็จะจบเร็วกว่าเขา โดยเหตุนั้นหานเซินจึงยังไม่มีโอกาสได้เห็นเสี่ยวฮวาเลย เสี่ยวฮวาโด่งดังขึ้นเรื่อยๆ เขาจบการต่อสู้ในการโจมตีเพียงครั้งเดียวเท่านั้น น่ากลัวเกินไปแล้ว เสี่ยวฮวาคนนี้เป็นเผ่าพันธุ์อะไรกันแน่ แม้แต่เดมอนและดราก้อนก็ยังพ่ายแพ้ให้กับเขา เขาน่ากลัวเกินไปจริงๆ
ข้าไม่เคยรู้เลยว่าสัตว์ประหลาดแบบไหนกันนะที่จะน่ากลัวได้ถึงขนาดนั้น
อ่ะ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  แต่เซเกตไม่ใช่เผ่าพันธุ์นะ พวกเจ้าเนี่ยรู้เรื่องหรือเปล่า มันเป็นแค่ กลุ่มคนแล้วก็สถานที่เท่านั้น ข้าว่าเขาดูเหมือนคนจากเผ่านภานะ มีแค่เผ่านภาเท่านั้นแหละที่จะเลี้ยงดูใครบางคนที่น่ากลัวขนาดนั้นได้ โถ่เอ้ย เผ่านภาแข็งแกร่งก็จริง แต่พวกเขาไม่ได้แข็งแกร่งถึงขนาดนั้นหรอก ผู้คนทั่วทั้งอาณาจักรจีโน่พยายามคาดเดาถึงตัวตนที่แท้จริงของเสี่ยวฮวา แต่มันไม่มีใครคาดเดาได้อย่างถูกต้องว่าจริงๆแล้วเสี่ยวฮวาเป็นใครกันแน่ ขณะที่หานเซินกำลังนั่งอยู่ในร้านอาหาร เขาก็ได้ยินแต่ผู้คนพูดถึงเสี่ยวฮวา ซึ่งมันทำให้เขารู้สึกหดหู่อย่างมาก ที่ไม่ได้เห็นการต่อสู้ของเสี่ยวฮวาจริงๆ เด็กคนนั้นเป็นลูกของเราจริงๆหรือเปล่านะ หานเซินสงสัย ในดินแดนของดราก้อน ดราก้อนไนท์ ดราก้อนไนทีน และดราก้อนเทอร์ตี้ไนน์ กำลังรอคอยการมาถึงของดราก้อนเอท ซึ่งเมื่อดราก้อนเอทมาถึง พวกเขาก็ลุกขึ้นพร้อมกัน น้องไนท์ น้องไนทีน และน้องเทอร์ตี้ไนน์ พวกเจ้ามาที่นี่เพื่อฉลองชัยชนะของข้าอย่างนั้นเหรอ ดราก้อนเอทยิ้ม ดราก้อนไนทีน พูดขึ้นมา พี่เอท พวกเราเห็นกำหนดการการต่อสู้ของพี่แล้ว ในอีกสองรอบ พี่จะต้องเผชิญหน้ากับมนุษย์ที่ชื่อดอลล่าร์คนนั้น มันสำคัญด้วยเหรอ ว่าคู่ต่อสู้ของข้าจะเป็นใคร ดราก้อนเอทพูด เขาน่ากลัวมากๆ น้องเธอที่นายทนต่อหมัดของเขาไม่ได้เลย แม้แต่ขานเองก็พ่ายแพ้ให้กับเขาอย่างยับเยิน ข้าไม่รู้ว่าเขามาจากไหนกันแน่ แต่พี่ต้องไม่ประมาทเขา ดราก้อนไนทีนพูด สำหรับข้าแล้ว คู่ต่อสู้ทุกคนเหมือนกันหมด ถึงแม้เนตรมารจะมาอยู่ต่อหน้าข้า ข้าก็จะต้องเป็นฝ่ายชนะ ดราก้อนเอทพูดขึ้นอย่างใจเย็น แต่ดวงตาของเขาเปล่งประกายไปด้วยความมั่นใจ หวังว่าดอลล่าร์คนนั้นจะแข็งแกร่งอย่างที่เจ้าบอก ยิ่งแข็งแกร่งเท่าไรก็ยิ่งดี จบไปแล้วนะครับ ตอนต่อไปตอนที่ สองพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะครับ ชื่อตอนว่า เนตมาน เนตมานจะออกโรงแล้วนะครับ มาลุ้นกันต่อในตอนถัดไปครับ สวัสดีครับ